สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนนะครับแล้วก็อยากจะเช็คราคาก่อนซื้อ ท่านสามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ อยากจะดูมือถือรุ่นไหน ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผมเข้ามาได้ เดี๋ยวจะนำราคาแล้วก็โปรใหม่ๆนะครับมาให้ได้ดูกัน หรือว่าอยากจะให้ผมนำมือถือรุ่นไหนนะครับมาแกะกล่องให้ดูก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เช่นเดียวกัน โดยที่เราจะเน้นเป็นมือถือราคาถูกนะครับ ถ้าเป็นราคาแพงๆก็อาจจะมีมาให้ดูบ้าง แต่ว่าจะไม่เยอะเท่ามือถือราคาถูกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากทุกท่านนะครับที่สนใจอยากจะซื้อมือถือฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือ Oppo นะครับรุ่น A54 ซึ่งมือถือรุ่นนี้ก็เป็นเครื่องอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็ได้เคยนำมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวกันไปแล้ว ส่วนวันนี้เราจะมาเน้นดูโปรใหม่ๆ ราคาใหม่ๆนะครับสำหรับการลดราคาล่าสุดของ Oppo A54 นะครับมือถือรุ่นนี้เป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ต้องบอกเลยว่ามีความสวยงามแล้วก็คุ้มนะครับในเรื่องของสเปค แล้วก็ในเรื่องของราคาปัจจุบัน ทั้งการซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับซึ่งถ้าท่านอยากจะหาสมาร์ทโฟนมาใช้งานสักเครื่องหนึ่งแล้วก็มีงบประมาณสัก 5,000-6,000 บาทนะครับสำหรับการซื้อเครื่องไม่ติดโปร Oppo A54 ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ท่านได้นะครับหรือว่าถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตราคาก็เริ่มต้น 1,000 ถึง 2,000 บาท ก็ถือว่าไม่แพงมากมายสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมสรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับ ท่านสามารถเลือกดูได้ว่าอยากจะซื้อแบบไหน ถ้าเครื่องเปล่า ราคาถูกใจนะครับ ก็จะมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันเหมือนเดิม ส่วนเครื่องพร้อมโปรนะครับ จากทั้ง 3 ค่ายมือถือ ค่ายไหนลดเยอะสุด ท่านก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Oppo A54 new นะครับ ซึ่งก็จะมีหลายร้านมาให้ได้เลือกซื้อกันเหมือนเดิม เริ่มต้นดูกันที่ทางด้านแอป Lazada หรือว่าร้านจาก Lazada กันก่อนนะครับ ซึ่งร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ Oppo A54 new นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 GB นะครับ ซึ่ง Oppo A54 ก็จะมีทั้ง RAM 4 แล้วก็ RAM 6 นะครับสำหรับร้านนี้ก็จะเป็น RAM 6 สำหรับ Oppo A54 นะครับ ให้หน้าจอมาใหญ่ถึง 6.51 นิ้วนะครับ แบตก็ให้มาค่อนข้างเยอะก็ประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ กล้องหลัง 3 ตัว รองรับการชาร์จไวได้ 18 วัตต์นะครับสำหรับร้านนี้จัดจำหน่ายโดยทาง Oppo เองนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็จะมีของแถมให้เป็นลำโพงนะครับ มูลค่าถึง 1,820 บาท ก็ต้องบอกว่าเฉพาะของแถมก็คุ้มแล้วนะครับ เกือบ 2,000 บาทสำหรับมูลค่า ในส่วนของราคานะครับ ขายอยู่ที่ 5,499 บาท วิธีการชำระเงินเราสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ หรือว่าอยากจะผ่อนผ่อนได้ 6 เดือน จ่ายเดือนละ 1,249 บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100%นะครับ ก็คือเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ด้วย 1 ปี ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อ อยากจะได้ของแถมนะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับ ไปดูกันต่อที่ร้านที่ 2 เป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 GB นะครับ ร้านนี้ก็จัดจำหน่ายโดยทาง Oppo เหมือนกัน แต่ว่าราคาก็จะลดลงมานะครับ เมื่อกี้ 7,000 กว่านะครับ ร้านนี้ก็จะเหลือ 5,999 บาทเท่านั้น ซึ่งวิธีการจ่ายเงินนะครับ เราก็เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าถ้าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ 6 เดือนนะครับ เดือนละ 999 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีเหมือนกันนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ด้วย 1 ปีนะครับ ซึ่งถ้าท่านอยากจะซื้อร้านนี้นะครับ แรม 4 ROM 128 กิก 5,999 บาท ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับ ก็เป็นรุ่นแรม 4 ROM 128 GB เหมือนกัน แต่ว่าราคาจะถูกลงไปอีกนะครับ เหลือ 5,690 บาท วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยรับประกันให้ 1 ปี ซื้อไปแล้วเครื่องมีปัญหานะครับ สามารถเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด 3 ลิงก์ ท่านชอบของร้านไหน สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อที่ Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ Oppo A54 ร้านแรกเป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 GB นะครับ แล้วก็ร้านนี้ถ้าเราใช้โค้ดอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ รับ coin คืนสูงสุดถึง 500 coin ตัวเครื่องมีประกันศูนย์ไทยให้ 1 ปีนะครับ ในส่วนของราคาขายอยู่ที่ 6,799 บาทนะครับ ซึ่งร้านนี้ก็จะมีของแถมให้ด้วยเป็นซิมเน็ตนะครับ รายละเอียดก็อย่างที่ทุกท่านเห็นท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ ถ้าเราสนใจค่อยทำการสั่งซื้อ ส่วนรุ่น RAM 4 ROM 128 GB นะครับ ก็มีโค้ดมาให้เช่นเดียวกัน รับโค้ดส่วนลดคืนถึง 500 coin นะครับ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ให้ 1 ปี ถ้าเราใช้โค้ดลด 15%นะครับ จาก 5,690 ก็จะเหลือ 4,836 บาท อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ แต่ว่าร้านนี้จะเหลือเฉพาะสีน้ำเงินนะครับ สั่งซื้อก็ฟรีค่าจัดส่งให้ ยังไงแล้วเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ถ้าเราสนใจค่อยทำการสั่งซื้อ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าของทาง Shopee นะครับ ปิดท้ายกันด้วยทางด้าน JD Central สำหรับ Oppo A54 RAM 6 ROM 128 GB นะครับ ตัวเครื่องมีประกันให้ 12 เดือน สำหรับราคาก็ขายอยู่ที่ 7,499 บาทนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้ แล้วก็มีของแถมให้นะครับ มูลค่า 148 บาท ซึ่งถ้าเทียบกับ Lazada นะครับ Lazada น่าจะคุ้มกว่าเพราะว่าได้ของแถมที่เยอะกว่านะครับวิธีการชำระเงินร้านนี้นะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ให้ 1 ปีนะครับส่วนรุ่นแรม4 ROM 128 กิกขายอยู่ที่ 5,799 บาทนะครับก็จะมีคูปองส่วนลดให้เหมือนกัน มีให้เลือก 2 สี วิธีการจ่ายเงินนะครับเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันเหมือนกันนะครับแล้วก็รับประกันให้ 1 ปี ซึ่งถ้าท่านสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับสำหรับ Oppo A54 รุ่น RAM 4 นะครับ 5,799 บาทจากทางด้าน JD Central นี่ก็จะเป็นสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดนะครับของ Oppo A54 ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับซื้อมาแล้วใส่ได้ทุกซิม ไม่ว่าจะเป็นแบบรายเดือนหรือว่าแบบเติมเงินนะครับถ้าท่านสนใจของร้านไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee หรือว่า JD Central นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนั้น ก็มีมาให้ดูกันครบทุกค่ายนะครับเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย True Move H นะครับ Oppo A54 รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขานะครับในส่วนของโปรรายเดือนนั้น เริ่มต้น 1,989 บาทนะครับส่วน 5,999 ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่านะครับมีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับส่วนโปรเน็ตรายเดือนมีทั้งหมด 4 แบบ เรามาดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้น ซื้อได้ในราคา 2,289 บาท ก็จะมีอินเทอร์เน็ตรายเดือนให้เลือก 2 แบบนะครับก็คือเดือนละ 599 ซื้อได้ราคา 2,289 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 856 นะครับแล้วก็โปร 499 ด้านล่างนะครับซื้อได้ราคา 2,889 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 856 บาทเหมือนกัน ส่วนลูกค้าใหม่สำหรับท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ในราคา 1,989 บาท ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 599 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า 856 บาท แล้วก็ถ้าเป็นโปร 499 ก็ซื้อได้ราคา 2,589 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 856 บาทเหมือนกันนะครับส่วนลูกค้าปัจจุบัน True Move H ซื้อได้ในราคา 5,199 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับแล้วก็คนที่จะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ในราคา 2,289 บาท ก็จะมีโปรให้เลือก 2 แบบก็คือ 599 แล้วก็ 499 นะครับราคาก็จะต่างกันอย่างที่ทุกท่านเห็น ส่วนเครื่องเปล่าก็ 5,999 บาทนะครับซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ไปหาซื้อกันได้ หรือว่าไปสอบถามกันได้โดยตรงนะครับที่ศูนย์ True ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 เป็นของค่าย dtac นะครับ Oppo A54 มีให้เลือก 2 โปร ก็คือรายเดือนเดือนละ 699 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 1,990 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 2,525 บาท อีกโปรหนึ่งก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 499 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 2,590 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 700 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่อง 3,339 บาทนะครับซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อจาก dtac นะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ Oppo A54 รุ่น RAM 4 ROM 128 GB มีให้เลือก 2 สีนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 1,999 บาท ส่วนโปรเน็ตรายเดือนมี 1 โปรเท่านั้นนะครับ ก็คือสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา 2,689 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ ซึ่งโปรเน็ตล่วงหน้าก็จะประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทประมาณนี้นะครับ ยังไงแล้วถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ AIS ทุกสาขาเช่นเดียวกัน นี่ก็จะเป็นสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดนะครับของ Oppo A54 ทั้งการซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตที่ผมได้สรุปมาให้นะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับลดราคาพิเศษพร้อมของแถมมากมายนะครับก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee รวมไปถึง JD Central ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ